วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามนำข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายสมศักดิ์อังกุลวัฒนานุกูล รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนนักศึกษา ได้นำข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสนับสนุนร่วมแบ่งปัน และก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่บ้านหนองแวง ตำบลแวงนาง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายสุเทพแก้วสีขาว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแวงนาง เป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะสำหรับถุงยังชีพที่นำมามอบให้ในครั้งนี้นะคะ ก็มีข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่ น้ำมัน น้ำตาล ปลากระป๋อง แล้วก็มีของใช้ที่จำเป็นเพื่อการดำรงชีพ โดยใช้ทุนและงบประมาณส่วนตัวของแต่ละคน ในการจัดซื้อสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง นายสมศักดิ์ อังกูลวัฒนานุกูล รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม บอกว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามค่ะได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นก็เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด และก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ได้รับข้าวสารอาหารแห้งที่จัดเตรียมไว้ เพราะเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่มุ่งหวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายครัวเรือนต้องตกงาน ว่างงานหรือถูกตัดเงินเดือน ในห้วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินค่ะ